เจอ AWM ที่กูสู้ไม่ได้กูตายกูไม่มีหมวกสาม
กูก็ทำใจไว้แล้วไอ้เหี้ย ตานี้แม่งพินาศแล้วสัส อุ้ย
sniper
เหี้ยละ อุ้ยเห็นละ
มาไม่อยู่สูงสุด เอ๊ะ แบงค์เก็บได้แล้ว กูขึ้นไปหาแป๊บนึง
อยู่ก้อนหินนนที่มันปาควันอยู่
กูวิ่งอยู่ข้างล่างกูมองไม่เห็นครับ กำลังวิ่งขึ้นบน มันขึ้นไปยังไงวะเฮีย อ่ะเห็นแล้ว พี่เอตกไปใกล้เลยนี่ว่าแบงค์ เอาดีไหมเนี่ย
เหี้ยดอกตกข้างหน้ามันเลยว่ะ
ไม่ใช่ไงเขาบอกมันใกล้ๆนะเฮียเราอยู่นอกขอบวะเนี่ย มีเพื่อนอยู่ดิ โดนนัดหนึ่ง
ตายหมด ไปเอาชุดพรางไปเอาชุดพรางได้
เอ๊ะ แบงค์
ไปแล้วเนาะ airdrop ด้วยนะ เอ้ยมึงไปเอาเลยเดี๋ยวกู cover ให้
เจแบงค์เก็บหมดมันได้ยิงแค่นัดสองนัดเอง
มันยังมีตี้อื่นอีกนะสิไอ้เหี้ยวงมาว่ะ มีรถปะ มีรถปะ อ๋อเราอยู่ในวงนี่ ไม่ไกลอะไรไม่ไกลอะไร เดี๋ยวกูรถไปรับ ถ้ามี AWM มึงเก็บไปนะ กูใช้สไนออโต้ถนัดกว่าว่ะ มีหมวกสามเหลืองนะ
หมวกสาวกูเพิ่งเก็บมา
ร้อยนัดไม่เอา เข้าวงแล้วเหี้ยโอ้ยเจ็บเหลือเกิน
ขับรถหนีก็ด้วยต้องวิ่งเข้า ด้วยจริง
สัส
ตัวนี้ AWM มีปะไม่มี
อ้าว
ที่นี้ไม่มี AWM วะ
แล้วกล่องเนี้ย
ไม่มี เป็น SR
เฮ้ยมาจังหวะไอ้สัส วงมาแล้วไอ้เหี้ย
มันไม่ มีคนอีกที่หนึ่ง
ลงไหนวะ
ไม่มีคนอีกที่หนึ่งที่นี้ไม่มีไง
อ๋ออีกตีนึงแสดงว่าอีกตีนึงมีไอ้สัสเออ ก็เหี้ยละไอ้สัส โอ้ หมดการความงูกูโอ้ยมีเข้าวงไอ้นนท์มึงยืนทำอะไรอยู่วะ
ลองวิ่งไงนะ หาของอยู่ลืมดู
โด
กูแดกยามาเต็มร้อยแล้ว
โอ้โหโอ้เสียงข้างหน้าเสียงข้างหน้า
เก็บปืนด้วย
เอ๊ะเสียงปืนร้อยนัดวะเนี่ย
เก็บเสียงด้วย
เสียงปืนร้อยนัดวะ โอ้กูไม่มีที่จะหลบแล้วกูไม่มีที่จะหลบแล้ว โอ้ย เสียงปืนแล้วไง
ผมบินบนหัว
บอทเสียงบอทนี่วะ
ตรงนี้เรามีเสียงอะไรเสียง เดี๋ยวเราวิ่งเข้าไว้ ข้างหน้ามีคนด้วย
เราจะเซอร์ไพรส์มันไหม โอ้โห airdrop อยู่ข้างหน้าเลยเหี้ย ไอ้สัส
เปลี่ยนกฎใหม่
เก็บไม่ได้
ได้
โอ้ยไม่เอาแม่งแล้วไอ้สัสเสียวเหลือเกิน
ว่า
เหี้ยจะเข้าไงวะเนี่ย
ต้อง
มีอะไรบ้างไหมนนท์
เยอะมา
เหรอ มึงเอาไหมอ่ะ เก็บไปแล้วเหรอ
ได้เลยผ่านมาเลย เอ็ม มึงตรงร่องติดที่ ร่องที่โดดไปได้ ร่อง
จะตายห่าก็ดีไอ้สัตว์โอ้ ขอ AWM นะ
ออกมาแล้ว อยาก
อ้าวเก็บเสียงหายหมดเลย
อยากจะเป็นของแต่ง เขาบอกเราด้วย เขาได้ นอนที่ไปเขาใครหมด นอนหลับเลย นอน ไม่เลยก่อน ค่อยๆ ข้างหน้าเนี่ยมัน ซ้อน
กูว่าหมู่บ้านน่ะมี
ฟังดิ เจอแล้วเหรอ
เปล่า กูแค่มาร์กดูแล้วกูจะวิ่งไปสัตว์เออเสียตูดละเกิน เพื่อนนนลาก่อนเพื่อน
เนี่ย มา
ลาก่อนเพื่อนอ๋อกูเสียวค่ะ ตาย
โดนปืนกู
นนเห็นละ มาร์กเหลืองมาร์กเหลืองโอ้ยกำลังย่องเลยสัตว์
นี่ตามว่า
โดนไปหนึ่งนัดโดนไปหนึ่งนัด
นี่ตามว่า
โดนไปหนึ่งนัด
เห็นแล้วเห็นแล้วหลังเห็นแล้วตัวมีรถจอดด้วยวะ โดนไปนั้นนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบล้มไปเยอะ มันเห็นไปแล้วนนน
ตัวไม่เห็นนะกูเห็นตัวเดียว
สองตัวอยู่ตรงนั้นแหละ
มันอยู่นอกขอบมันต้องวิ่งเข้ามา ขอบไปถูกแล้วมึงเอาไง เย้สวยงาม ตรงนี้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  มันวิ่งลงมาข้างต่ำมันยิงไม่ได้แล้ว วิ่งลงเฮ้ยมันวิ่งกลางหมดแล้วไหม ไหนยิงบอด แม่งแบงค์แม่งเอเอ็มมึงเข้าหัวไอ้แบบแม่งล้มเลยไอ้เหี้ย
อุ้ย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  ไอ้เหี้ยไปยืนใกล้ต้นไม้แม่งบั๊กไอ้สัตว์
เฮ้ยวักติดต้นไม้ใช่ไหมกูเคยเจอไอ้เหี้ยมึงต้องกดกระโดดไอ้สัส ยังไงดีวะไอ้เหี้ย กูปาควันทิ้งฮะ มีหินดำๆมาดีเลย
มึงปาควันไปฝั่งนู้นด้วยเปล่า
ให้กูปาฟังฝั่งซ้าย ลูกเดียว
ไปฝั่งนู้นนะ
เปล่าไม่ได้ปาไป
มันปาฝั่งนู้นด้วยว่ะ มันจะออกซ้ายปะวะ ระวังซ้ายนะ ก็ไม่เท่าไหร่นี่ครับ
โอ้โหแม่งแม่นจริงๆไอ้เหี้ยแล้วปืนมันเฉี่ยวกูไปกูตกใจเลยไอ้สัส
ก็ไม่เท่าไหร่นี่ครับ ไม่เท่าไหร่นี่ครับ เท่าไหร่นี่ครับ